เพลงที่ดียังไงก็คือเพลงที่ดี ใช่ครับ
จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียง
เพลงที่ดีคือเพลงที่มีหน้าที่ของมันชัดเจนมีเพลงที่ อธิบายได้ดีผมเลยรู้สึกว่า ก็ยังสำคัญเสมอเพราะถ้าเพลงเขียนที่ดีแล้วอะอย่างอื่นอะมันจะตามมาเอง
คนอย่างฉัน
คือบางทีคนอาจจะไปคิดถึงแบบภาพแบบโหฉันเล่น Impact Arena ฉันมีคนดูกรี๊ดให้ฉัน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญสุดคือไอ้ตรงเนี้ยกว่าจะไปถึงตรงนู้นได้ ไอ้ที่อยู่ในห้องนอนและเขียนเพลงนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเรา ใช้เวลากับมันจริงๆอะภาพตรงนั้นอะมันก็ไม่ได้ไกลมาก
ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว
ความสวยงามของช่วงเวลาเหล่านั้น มันเคยทำฉันร้อง
เล่นคอนเสิร์ตก็สนุกทำ music director อะไรก็สนุก แต่การเขียนเพลงมันมี moment มหัศจรรย์ อยู่หลายครั้ง
ผมอยากจะให้มันฟังแล้วมันไม่ ได้สะเดอะมากให้มันแบบ
ไอ้ช็อตที่เราคิดบางอย่างได้ มันก็ไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะบางที
เธอนั้นชอบคนแบบไหนจะทำให้เธอเห็นอยากจะเป็นแฟนแต่คงเป็นได้แค่แฟน
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็น moment ที่มันพิเศษและยังอยากให้ความรู้สึกตัวเองเกิดขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้แบบโอ้จำความรู้สึกนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้มันเป็น hi-hat อะเอิร์ธที่พี่บอกว่ามันดีอะเหมือนเอิร์ธจะใส่แค่แบบ ผมปั๊ม
สุดท้ายแล้วกลับมาที่ช็อตแรกของเราคือเราเป็นนักเขียนเพลงกัน
อะไรเงี้ย
ตรงนั้นสำคัญที่สุด แล้วเพลงนั้นจะไปแต่งตัวยังไงใครจะมาเล่น MV MV จะทำยังไงเล่นคอนเสิร์ตยังไง มันอยู่ที่ process แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตัวตน ลึกๆที่สุดก็คือเป็นนักเขียนเพลงเสมอมา ครับ ได้เล่นดนตรีครั้งแรกคือตอนอายุแบบ ผมว่ามัน 5-6 ขวบ เล่นเปียโนอันนี้คือเป็นการ เจอกับดนตรีครั้งแรกตอนแรกคือการถูกบังคับให้ไปเรียนเปียโน อะไรอย่างเพราะคุณแม่เล่นเปียโน คุณแม่ก็เลยอยากให้ลูกเรียนเปียโนด้วยอันนี้คือเป็นการ เจอกับดนตรีครั้งแรกจนวันหนึ่งผมจำได้ว่า ช่วงประมาณผมอายุ11 12 13อะไรเงี้ยครับช่วงเขาเรียกว่าเข้า high school ครับ เพื่อนเนี่ยจะฟังเพลงฝรั่งกันเยอะเพื่อนก็จะฟังช่วงนั้นเนี่ยฮิปฮอปมามากพวกแบบ Eminem มีพวกแบบ เพลงร็อกมาอะไรเงี้ยครับแต่ที่บ้านคือคุณแม่เนี่ยก็จะฟังเพลงป๊อป และคุณแม่ก็ มีอัลบั้มหนึ่งชื่ออัลบั้มว่า Rhythm and Boy อัลบั้มของพี่บอยนะครับ แล้วผมก็ดูอัลบั้มเนี้ยแล้วผมก็ มีความคิดในใจว่าใครคือบอย โกสิยพงษ์ และคนนี้ไม่ได้ร้องเพลงแต่ทำไมมีอัลบั้มของตัวเองได้ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย แปลกว่ะเพราะว่าประเทศไทยตอนนั้นมันยังไม่เคยมีอัลบั้มที่เป็นอัลบั้ม ของคนเขียนเพลงครับก็เลย เริ่มฟัง Bakery Music ตั้งแต่ประมาณอายุ10กว่าขวบ จน พบเจอว่าอ๋อเขาคือนักเขียนเพลงว่ะ เราก็เลยเริ่มจากการ แปลงเพลงก่อน เพราะว่าเราเขียนเพลงไม่เป็นใช่ไหมครับไม่เคยเรียนก็เริ่มเขียนเพลงแบบงงๆมากเด็กอายุ10กว่าครับ จนวันหนึ่งคุณแม่เขาก็ไปเจอว่าที่เมืองไทยอ่ะมันเพิ่งมี สถาบันมาเปิดชื่อว่า SAE เขาเรียกว่า School of Audio Engineering คือไปเรียนแล้วก็จบ Audio Engineering ได้ครับ เขารู้สึกว่าอันเนี้ย ชอบไหมถ้าชอบจะให้ไปเรียน อะไรครับก็เลยเป็นการที่ได้เข้าเรียน กึ่งกึ่งมหาลัย ครั้งแรกก็คือไปเรียนทางด้าน ดนตรีแต่เป็นดนตรีทางด้าน mix เพลงอะไรพวกนี้พอเริ่มทำงานจึงผมเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ19คุณแม่ก็ให้ทั้งที่คุณแม่เขาให้ไปเรียนต่อเลยก็ได้หรือให้ไปเรียนอย่างนู้นอย่างนี้ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้แต่วันนั้นก็วันที่อายุ19แล้วให้ทำอัลบั้มลิปตาเลยครับผมรู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ใหม่มากในแง่ของคนยุคก่อนที่จะให้ลูกแบบ มาทำงานตรงนี้เลยโดยที่ยังไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะ เลี้ยงดูอาชีพได้ไหมหรือมันจะ success หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับและมันก็ทำให้เราแบบยิ่งเกรงใจเขาเพราะว่าเรา เรียนจบแล้วแล้วเราก็อยากรีบทำงาน แล้วเราก็ต้องรู้สึกว่าเนี่ยเราต้องทำ โอกาสตรงนี้ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิดว่า สนุกอย่างเดียวเลยทุกวันเพราะว่าเด็กคิดสภาพเด็กที่ฟัง Bakery Music ทั้งทำมาทั้งชีวิตแล้ววันหนึ่งได้เข้ามาอยู่ค่ายใหม่ของพี่บอยกับพี่สุกี้ แล้วเราก็ได้เป็นอัลบั้มแรกศิลปินเบอร์แรกของค่ายอีก มันก็ ไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากโอ้โหนี่คือความฝัน ที่ฉันแบบ achieve แล้วตอนอายุ19อะไรเงี้ยเข้าออฟฟิศ LOVEiS ไปเห็นพี่บอยนั่งคุยกับพี่ป๊อตอยู่มีพี่นพเดินมามีอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเป็นแบบ ภาพฝันอะแบบนี่คือศิลปินที่เราชอบแต่ละคนเรามาอยู่ใต้ชายคา ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่า ถือว่าสนุกแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก ผมอาจจะเป็นทีมที่ทำเพลงกันแบบ ไม่ได้ต้องเข้าใจยากมากแต่ ทำเพลงแล้วมันต้องมีหน้าที่ของมันอันนี้ผมว่าสำคัญมากหน้าที่มันคือต้องมีหน้าที่อะไรสักอย่างอย่างเช่น เราทำเพลงสนุก คนฟังเพลงนี้ก็ต้องอยากเต้น เราทำเพลงเศร้า คนก็ต้องอินกับเพลงคนก็ต้องอยาก ฟังแล้วจะร้องไห้คนก็อยากจะอยู่ในร้านเหล้าเมาคิดถึงแฟนเก่าก็อยากจะร้องเพลงนี้ เพลงมันต้องมีหน้าที่บางอย่างของมัน อย่างล่าสุดอย่างเพลงอยู่ได้แล้วก็ถือว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันมากๆอย่างเนื้อหาอย่างอยู่ได้แล้วผมรู้เลยว่าตัวเองอะ ผมมาคิดถ้าเกิดว่าย้อนกลับไป10กว่าปีที่แล้วอะหรือว่า20ปีที่แล้ว คงคิดถึงเนื้อหาแบบนี้ไม่ได้เพราะว่า อย่างเพลงอยู่ได้แล้วมันพูดถึงการที่เรา อยู่ได้โดยที่ไม่ลืม การอยู่แบบไม่ลืม กับการอยู่แบบลืมมันคนละแบบกันใช่ไหมครับ อันนี้มันอยู่แบบว่า accept กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้และอยู่กับความหลังบางอย่างได้ โดยที่เราไม่รู้สึก hurt กับมันแล้วมันเป็นการ ข้ามผ่าน เรื่องราวตรงนั้นได้แบบจริงๆคราวนี้พอเราอายุเยอะเนี่ยอายุเยอะขึ้น อย่าพูดว่าอายุเยอะอายุเยอะขึ้นเราก็ เริ่ม accept บางอย่างได้เราก็อยู่ได้จริงๆอยู่ได้แบบไม่ลืมสมมุติว่าผมแต่งเพลง ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น เพลงนี้มันก็ถูกทำหน้าที่ในการที่มันเป็นการ เทิดทูนความรัก มันเป็นเพลงที่ใช้ในงานแต่งงานเป็นเพลงที่คู่รักเอามาเป็นตัวแทน ของเขาในวิดีโอใน TikTok ใน IG เป็นเพลงที่เป็นตัวแทนความรักของผมเหมือนกันทำเพลงทักครับ หน้าที่ของมันก็คือสนุก หน้าที่คือเปิดเพลงนี้ทุกผับต้องเปิดเพลงนี้แล้วทุกคนต้องเต้นเนี่ยแหละคือหน้าที่ของแต่ละเพลงเนื้อเพลงของผมส่วนมากจะเป็นอะไรที่ ง่ายและตรงประเด็นที่สุดเช่นสมมุติเราจะพูดถึงหน้าที่ของ เพลงที่จะพูดถึงการไม่ move on อย่างตอนนั้นเขียนลบไม่ได้ช่วยให้ลืมอย่างเงี้ยครับกับข้าวเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็ต้องตรงๆที่สุด เปิดเพลงมาก็ต้องให้มันถูกประเด็นที่สุดเลยคือ อยากจะรู้วิธีลืมใครสักคนต้องทำอย่างไร เพลงก็ต้องขึ้นมาแล้วต้องแบบ ตีหัวตั้งแต่ประโยคแรกครับแต่ไม่ลืมสักทีก็เพราะว่าอะไรก็มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก มันก็ แล้วมันก็ไปสรุปเพลงสุดท้ายว่าเพราะสุดท้ายสุดการลบไม่ได้ช่วยลืมเว้ย ผมจะชอบ คุยกับทุกคนเสมอเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันเยอะมากคือเรื่องของความสม่ำเสมอ ของการทำเพลงเพราะมันจะมีวันหนึ่งที่เราหมดก๊อกวันหนึ่งที่เราขี้เกียจวันหนึ่งที่เรา โอ้แก่ไปแล้วเราไม่อยากทำเพลงแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เราเก็บเกี่ยวเพลงได้ทั้งชีวิตเราเนี่ยเราควรจะรีบเก็บเกี่ยวเพราะว่าอาจจะเคยเห็นบางศิลปินที่โอ้โหเพลงดังมากเลยวัยรุ่นแล้วเขาใช้เพลงนั้นน่ะหากินไปตลอดชีวิตมันก็มีเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ความสม่ำเสมอความทำงานหนักในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะมันสำคัญมากเพราะว่าวันนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลา golden hour ของคุณแล้วในวันหนึ่งอ่ะมันอาจจะไอเวลาช่วงนั้นอาจจะเลยหายไปแล้ว แต่คุณสะสม เพลงไว้เยอะมากจนว่ามันสามารถหล่อเลี้ยงชีพ ไปจนถึงอายุ 50-60 ก็ได้เป็นได้เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่เราต้องทำงานหนักเนี่ยเราก็ต้องทำกันอย่างสุดบ้าคลั่งเลยเพราะมันจะไปถึงวันหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสตรงนั้นแล้วเทรนด์สำคัญแต่ ความทำงานหนักสำคัญกว่าเยอะมาก เทรนด์ด้วยส่วนหนึ่ง แต่การอยากเอาชนะและ การทำงานหนักในทุกวันผมว่านี่สำคัญกว่า ศิลปินที่ไม่หยุด ทำงาน มัน ยังไงวันหนึ่งมันต้องมา ถ้าในเมื่อสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นอะไรที่เรา มีความรู้สึกกับมันได้เยอะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ เหนื่อยขนาดนั้น มันเหนื่อยแต่มันก็มีความสุขมากๆในเวลาเดียวกัน ในช่วงทำคอนเสิร์ตใหญ่ของลิปตาที่ผ่านมา ก็เป็นอันหนึ่งที่เหนื่อยและสุข พร้อมกันตลอดเวลา มันเหมือนแบบเราไม่ทำคอนเสิร์ตมา 8-9 ปี แล้วก็เราก็สัญญากันว่าจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าช่วงที่ทำครั้งที่แล้วมันแบบ มันไม่มีความสุขเลยครับเพราะเขาตกป่วย อะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเข็ดเข็ดเข็ดไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วจน มาทำครบรอบ 20 ปี ในช่วงเวลาที่ทำคอนเสิร์ตมันก็ เหนื่อยแบบโอ้โหเหนื่อยเหนื่อย <laughs> ทำทุกอย่างกันเอง ทีมก็เหนื่อย ทีมงานทุกคนก็เหนื่อย แล้ววัน sound check วันสุดท้ายก่อนเล่นก็ยังโอ้โหทุกอย่างยังไม่พร้อมเลยครับตึงมากแบบมันไม่สนุกเลยแบบโอ้โหวันนั้นมันไม่สนุกเลย แต่พอวันเล่นจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็ perfect มากสำหรับผมวันนั้นอะไรเงี้ย มันก็เลยมีความสุข มันก็เลยทั้งเหนื่อยและสุข ผมเองก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ผมก็ เหนื่อยแต่ว่ามันจะมีความสุขอยู่ทุกวัน แล้วมันเป็นงานที่ผมแบบตื่นเต้นทุกงานที่ทำเพราะผมอะค่อนข้างเลือกงาน อันไหนที่เราแบบไม่อยากทำหรือไม่ตื่นเต้นเราก็จะ เริ่มไม่ทำแหละเพราะว่าผมว่าเราก็มีเวลาที่จำกัดมาก แล้วก็ควรจะให้กับเวลาที่เรางานที่มันนั่นจริงๆอะไรเงี้ยของผมเนี่ย เริ่มจากการเป็นศิลปิน ตอนอายุ19ใช่ไหมฮะ ผมก็เริ่มทำเพลงให้คนนู้นคนนี้อยู่บ้าง จนอายุ30 ก็อีกแป๊บหนึ่งก็ได้เจออิง และช่วงอิงก็จะเป็นช่วงการเป็นโปรดิวเซอร์ แบบหลักๆเลย ทำลิปตาด้วยแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้คนนู้นคนนี้ทำเพลงให้คนนู้นคนนี้ พออายุจะ40 ก็เริ่มทำค่าย มันก็เลยไม่สามารถหมดก๊อกได้ <laughs> คำนี้เลยไม่อยู่ในสารระบบของฝั่งพวกผม เพราะว่าเรียกว่าโลกของมืออาชีพแล้วกัน แล้วมันสำหรับผมมันห้ามหมดก๊อก เพราะว่าเรามีหลายๆศิลปิน เรามี staff เรามีค่ายที่เราจะต้องเดินไปอีกหลายปีมากๆ ผมว่าข้อโชคดีคือไอ้ 3-4 อย่างที่ผมทำพร้อมกันหมดเนี่ย มันดันเกี่ยวเนื่องกัน และมันช่วยเหลือกัน ศิลปินคนอื่นที่อายุครบรอบ 20 ปีเนี่ยก็ ลาหายตายจากกันไปเยอะ หลายๆวง ที่เราโตมาด้วยกันเนี่ยก็ ไม่ได้ทำกันแล้วเยอะ การที่ผมไป produce เพลงให้กับศิลปินเด็กๆรุ่นใหม่ มันก็กลับมาช่วยในงานของลิปตาเยอะ นะครับ เพราะว่า มันเหมือนแบบเราได้ไปเจออีกตลาดหนึ่งเราได้ลองทำให้กับ นักร้องผู้หญิง เราได้ทำให้กับศิลปินเด็กๆเนี่ยมัน ก็ช่วยเติมความรู้ผมมาเยอะ การทำค่าย ก็มาช่วยลิปตา และก็มาช่วยการเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย เพราะการทำค่ายเราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่ง มุมที่เราต้องไปคุยกับ distributor มุมที่เราต้องไปคุยกับ ทีมงานที่มันนอกเหนือจากการแค่ทำเพลง ผมต้องไปคุยกับคนทำคอนเสิร์ต ผมต้องไปคุยกับ organizer ต้องไปคุยกับ ค่ายเพลง ทุกวันนี้ก็ต้องไปเจอค่ายเพลงแต่ละค่ายตลอดเวลา มันก็มาช่วยทั้งงาน produce ทั้งงานการเป็นศิลปิน ผมรู้สึกว่า มันก็โชคดีที่มันลิงก์กันทุกอย่าง วันนี้นะความสุขของผมแบบพูดง่ายๆมากเลย คือผมอะเอาชีวิตตัวเอง มาอยู่กับค่ายเพลงเยอะมากครับ แล้วการที่ได้เห็น ศิลปิน ที่เราเริ่มทำกันมาตั้งแต่ศูนย์มันงอกเนี่ยโหนี่คือความสุขแบบ ขั้นสุดของผมเลย ลิปตามีคอนเสิร์ตใหญ่ ก็ดีใจประมาณหนึ่ง มี Impact Sold Out ก็ดีใจประมาณหนึ่ง แต่การที่เห็นน้องๆแบบในค่ายแบบ มีเพลงฮิต มีคนมารอดูเขามีอะไรเงี้ย อันนี้ผมแบบว่ามันเป็นอีกขั้นหนึ่งเลย ชีวิตผมมันอาจจะแบบ เหมือนทำวงมาแล้ว แล้วผมก็ ชอบอาชีพโปรดิวเซอร์มากครับ โปรดิวเซอร์มันคือคนเบื้องหลังที่ทำเพลงเพื่อคนเบื้องหน้าและเห็นเขาแบบ เห็นการเจริญเติบโตของเขาครับ ผมเลยรู้สึกว่าทุกวันนี้ความสุขของผมคือ เห็นน้องๆในค่ายแบบ มีงานแล้วก็ เรียนจบมาแล้วเขาก็ make a living ได้ แล้วเขาก็ดูแลที่บ้านได้ แล้วเขาก็มีความสุขในการทำเพลง อะไรเงี้ย อันนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นภาพฝันที่ผมชอบมากๆเลยแบบเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วผมก็เพิ่งไปดูคอนเสิร์ต กันชาลีครับ เป็นน้องในค่ายหนึ่งคน เขาก็โซเอาในแบบ 5 นาทีอย่างเงี้ย600พันกว่าคน ลิที่ลิโดอะไรเงี้ยครับ ก็แบบเออเว้ย นี่คือแบบผลผลิตจากการที่เราฟูมฟักน้องเข้ามา 2-3 ปี แล้ววันนี้มันก็เริ่มเห็น growth แล้วว่าเรามองคนไม่ผิด แล้วตรรกะการมอง artist ของผมนะไม่มีอะไรมากเลย คือผมแค่ชอบเพลงเขา ผมเป็นแฟนเพลงของ Fellow Fellow ผมเป็นแฟนเพลงของกันชาลี ผมเป็นแฟนเพลง ของอิง แล้วก็ อยากจะเฮ้ย ศิลปินคนนี้เราชอบเฮ้ยเขาน่าทำเพลงแบบนี้นะเขาน่าทำแบบนู้นแบบนี้ แล้วมันก็ อย่างเงี้ยอิงวันแรกเนี่ยครับเพลงเกี่ยวกันไหมก่อนที่จะทำเกี่ยวกันไหมเนี่ย ก็ไม่ได้มีงานเยอะ ยังไม่มีใครรู้จัก ก็เห็นการเจริญเติบโตเขาจนวันที่เขาขาย Impact หมด ได้2รอบอะไรเงี้ยมันก็ สำหรับผมมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น ความสุขมากๆในวัยนี้ เพราะว่า goal ของผมที่สุดเลยคือวันหนึ่งให้คำว่า Kicks Record เนี่ยมันใหญ่กว่าคำว่าลิปตา ใหญ่กว่าคำว่า Fellow Fellow ใหญ่กว่าคำว่าทุกอย่างเลย ผมอยากให้อันเนี้ยมันแบบ คนถูกจำว่า Kicks แล้วก็ลงมาค่อยมี พวกผมมี Fellow มีคนอื่นคนนี้ อันนี้คือ ความฝันผม ในห่วงโซ่ของการ Music Industry เพลงที่ดียังไงก็คือเพลงที่ดี และก็ยังเป็นสิ่งที่ผมสอนน้องๆเสมอ ว่า ให้ใช้เวลากับการเขียนเพลงให้เยอะที่สุด เพราะ ถ้าเพลงเขียนที่ดีแล้วอะอย่างอื่นอะมันจะตามมาเอง คือบางทีคนอาจจะไปคิดถึงแบบภาพแบบโหฉันเล่น Impact Arena ฉันมีคนดูกรี๊ดให้ฉัน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญสุดคือไอ้ตรงเนี้ยกว่าจะไปถึงตรงนู้นได้ไอ้ที่อยู่ในห้องนอนและเขียนเพลงนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเราใช้เวลากับมันจริงๆอะภาพตรงนั้นอะมันก็ไม่ได้ไกลมาก จะมีคติหนึ่งที่ผมกับคาโตะคุยกันเสมอก็คือว่า เราต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาให้ได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย เราก็ไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ครับ ผมเชื่อว่าอันเนี้ยสำคัญมาก แล้วก็ การเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลามันทำให้เราฆ่าตัวเองได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราฆ่าตัวเองได้ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะอยู่กันได้ตลอดเวลา ถ้าเราไม่เปลี่ยนเลยครับ มันก็มีบางคนที่ไม่เปลี่ยนเลยแล้วเขาอยู่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกผมผมรู้สึกว่า เราก็ไม่อยาก ให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าเราเองก็ยังต้อง ทำเพลงอยู่ เพราะว่าสมมุติว่าผมเป็นศิลปินลิปตาเนี่ย แล้วผมไม่ปล่อยเพลงเลย แล้วผมไปบอกเฟลโลว่าเฮ้ยปีนึงต้องปล่อย 4-5 เพลงนะ มันก็จะสวนกลับเลย ไม่เห็นพี่ปล่อยเพลงเลย เอ้าทำไมพี่มาบอกผมล่ะใช่ป่ะ คือการที่ผมว่าการที่เรา จะเป็นตัวอย่างให้น้องในค่ายเราให้ดีที่สุด คือเราก็ต้องทำให้ดู ผมจะแก่แบบมีคุณภาพ <laughs> ผมจะแก่แบบยังทำงานอยู่อยากแก่แบบวัยรุ่นนะเพราะว่าผมว่าการเป็นวัยรุ่นมันแบบบางทีมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ผมเห็นแบบบางทีไม่คิดอะไรกันเยอะเลยแล้วมันก็ทำออกมาได้ดีรู้สึกว่าเราต้องอาจจะต้องลองคิดให้น้อยลงนิดนึงผมมาอิจฉาตัวเองในวัยตอนที่เขียนเพลงใหม่ๆตอนอายุ 18-19 มากครับตอนเขียนเพลงฝืนตอนเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า เมื่อตอนนั้นเขียนแบบเพลงแบบ ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดเยอะเลยอ่ะเพราะว่าเราวันนั้นเราไม่ต้องคิดเยอะเพราะเราไม่เคยได้ทำแล้วก็เลยไม่ต้องคิดเยอะ แต่วันเนี้ยเราแบบโอ้โหกว่าจะเขียนเพลงคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก ผมรู้สึกว่าผม อิจฉาตัวเองตอนนั้นมากผมก็เลยจะพยายามแบบบอกตัวเองเสมอว่า คิด แต่อย่าไปเยอะมากอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าเมื่อกี้ที่พี่แทนพูดว่าแบบ เราเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาและขณะเดียวกันเราก็ฆ่าตัวเองไปด้วยตลอดเวลาแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าไอการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่ฆ่าเราตลอดเวลาเนี่ยไอสิ่ง
ครับ
ที่มันเป็นแก่นของตัวเราอ่ะมันจะยังคงอยู่
โอเค ผมยกตัวอย่างวงลิปตาแล้วกันโอเค ลิปตาเนี่ยเรา ทำเพลงมาชุดแรกเนี่ย เมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ย เพลงอ่ะมีแรปประมาณ 3-4 เพลงเลยมีเพลงแรปเยอะมากเลย แต่เพลงที่เราแรปตอนนั้นอาจจะยังไม่ดังมาก เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ชอบผมก็ชอบมาก ชุด2ชุดแรกเนี่ยผมจะได้มีแรปมีคนมาแรปแบบ 4-5 เพลงอ่ะแต่ตอนนั้นเพลงที่ดังคือเพลงฝืน เพลงแรปแรปไม่ดังเลยโอเคไม่เป็นไร พอมาถึงยุค10ปีให้หลัง ฮิปฮอปมา ผมก็ทำเพลงแบบเดิม ก็มีแรปแบบเดิมนี่แหละ แต่มันดันเข้าอัลกอริทึม มันดันเข้าแก๊ปแต่เราแค่รอเวลาให้เทรนด์มันมาเจอเรา เพราะฉะนั้นถามว่า branding ผม ก็ยังเป็น วงที่ทำเพลงป๊อป จะช้าจะเร็วแต่ว่าเป็นเพลงป๊อปที่เข้าใจง่ายอยู่ ถ้าวันหนึ่งลิปตาไปทำ ผมคาโตะออกมาเต้นกันแบบ T-pop เลยอะแบบเต้นแบบบอยแบนด์อย่างเงี้ยอันนั้นผมว่ามันก็เกินไปหรือว่าอยู่ดีวันหนึ่งจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบเพลงแจ๊สมาก ผมคาโตะฟังแจ๊สเยอะมากอยู่เรามาทำอัลบั้มแจ๊สกัน 3-4 อัลบั้มผมว่าอันนั้นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเกินไป เพราะฉะนั้นเราฆ่าตัวเองผมอาจจะฆ่าตัวเองในความรู้สึกว่าเฮ้ย บางแบบมันอาจจะไม่ work กับยุคนี้แล้ววิธีการทำงานบางอย่างไม่ work แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน ผมเพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตG-Face Marathon นะครับผมเป็นวงที่แก่ที่สุด ในคอนเสิร์ตวันนั้น แต่ผมเล่นมา2 ปีแล้วแล้วผมก็เป็นวงที่แก่ที่สุด2 ปีที่ผ่านมา บิลกินปัน Polycat Only Monday เจฟซาเธอร์มีลิปตาอยู่ในนั้น แปลว่าเราสิ่งที่เราทำมาแปลว่ามันต้องมีถูกบางอย่างแหละเพราะว่าเราไปอยู่ในแวดวงของเด็ก อายุ20กว่าหมดเลย ผมรู้สึกว่าโอเคงั้นก็น่าจะพอถูกทางอยู่บ้าง แก่นของผม always come back to songwriting ก่อนทำ MV ก่อนทำดนตรีก่อนจะร้องให้ดีก่อนจะเล่นคอนเสิร์ต มาที่ songwriting ก่อนสำคัญสุดสำหรับผมเสมอมา ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอมาคือทำเพลงให้เพราะ เพลงเร็วก็ต้องเพราะ เพลงช้าก็ต้องเพราะสุดท้ายแล้วกลับมาที่ช็อตแรกของเราคือเราเป็นนักเขียนเพลงกัน ตรงนั้นสำคัญที่สุด แล้วเพลงนั้นจะไปแต่งตัวยังไงใครจะมาเล่น MV MV จะทำยังไงเล่นคอนเสิร์ตยังไง มันอยู่ที่ process แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตัวตน ลึกๆที่สุดก็คือเป็นนักเขียนเพลงเสมอมา ครับ